นี่ เฮาหาเหยื่อได้แล้วนี่ ลายหนึ่งแล้วนี่ ให้มารีวิวบักค้อเขียวนี่มันเป็นจังได อี พี ที่หนึ่งที่สอง รีวิวบักค้อเขียว กำลังหาเหยื่อ บ่ายบักค้อเขียวกับเข้านี่เอามาหาผู้เฒ่าเก่านี่มาบ่ายรสชาติมันสิเป็นจังไดเบิ่ง
บ่นัวกับผงชูรสใส่ตัวเนาะ
เออมันแซ่บบ่นัวก็สิฮู้จักมื้อนี้แหละรสชาติมันเป็นจังไดบักค้อเขียวนี่หลายคนถ้าติดตามขนาดนี้ ได้ยินตั้งแต่คนผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้า ว่าบักค้อเขียวบ่ายเข้าเอา บ่ายเลยสองเม็ดนี่เอา นี่เป็นจังได ยกมาเข้าหั่น
นะ
รีวิวนี่รสชาติ <laughs> เอา
โอ้
เอาบ่าย
บายแล้วอันเดียวก็พอแล้ว
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
รีวิวเบิ่งดู
ทำมันคือแกนเลยจ้ะ
หอย
โอ้
ขอเขียวเห็นบีเม็ดมัน
เอานี่เม็ดคือต้มลงบ่นี่
เออ
คือบ่เอานี่ไป
เฮ็ดเบิดแล้วผ่านกรรมวิธีเบิดแล้ว อย่างฮู้จักแต่รสชาตินั่นแหละผู้เฒ่าเก่าซีมมึงดูคือว่าแซ่บแท้ โบราณเพิ่นเว้าเฮ้ย แซ่บบ่ห่ามันดอก <laughs> รสชาติ
โอ้ยมันก็กินน้ำท่าคักเลยเนี่ย
รสชาติ
รสชาติไปจังเนาะ บ่หวานบ่หยังเลย
ฝาด มันเค็ม
บ่มี ซื่อๆอยู่ โอ้ยมาตัวกันกินดอกอันนี้
บ่ค้อเขียว เพิ่นคือว่าแซ่บแท้โบราณเพิ่นว่าบายเขา
อืม
ผมเคยกิน
บ่เป็น
ผมเคยกินแล้วก็ผมที่ว่า มันคือว่าแซ่บ
บ่เป็นบ่เป็น
ไปประเทศลาวก็เจ้าว่าเจ้าอยากได้หยังของฝากว่าซั่นทั้งเบิดทั้งปวงผมบ่อยากได้หยังผมอยากได้แต่บักค้อเขียว
อืม
<laughs> ก็เจ้าพาไปซื้อ ก็เจ้าพาไปซื้อแล้วมาบ่ายเข้าเด้อผมเราโอ้ยแซ่บบ่ห่ามันผสมอยากได้ยินแต่เพิ่นเว้า
มันคือหมักกัน มันหยังก่อน
สู้บักโมบ่ได้
สูงโมบ่ได้สู้บักกันนั่น หมักไข่ก็บ่ได้อีกนะ หมักไข่ยังแซ่บกว่าด้วยนี่
เอาเอาส่ำนี้
โอ้ย
ขอบคุณครับ